อ่ะ สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่จ๋านะครับที่เข้ามาช่วยสนับสนุนผลไม้ออนไลน์ของซีดอบิ๊กกี้วันนี้แต่หัวค่ำเลยนะครับขอบคุณนะครับ
แวะเมตตาเปิดร้าน
เนาะ
แม่จ๋าเมตตาเปิดร้านให้
ขอบคุณนะครับคุณแม่จ๋าที่เข้ามาช่วยเปิดร้านให้กับซีดอบิ๊กกี้นะครับ ก็ขอให้แม่จ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมใจดังปรารถนานะครับผมขอบคุณครับผม มา
ร่ำรวย กราบขอบพระคุณแม่จ๋าอย่างสูงเลยนะคะคุณแม่กิ๊กจ๋านะคะที่เมตตาให้นะคะครอบครัวสีดอบิกกี้นะคะ500คะแนนนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่กิ๊กจ๋านะคะขอให้บารมีพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะบารมีโคชสารนะคะพระครูประกรรมของสีดอบิกกี้นะคะจงปกปักรักษาแม่จ๋านะคะขอให้คุณแม่จ๋าอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับครอบครัวนะคะและกับชาวช้างนะคะ
รอบเบอร์ ประมาณ
ก็ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะสาธุสาธุบุญกับคุณแม่จ๋าด้วยนะคะที่แวะมาเมตตานะคะเปิดร้านให้ในวันนี้นะคะ
อันนี้ก็เตรียมสองตะกร้านะครับ
หลังจากที่ซีดอ บิกกี้ไปหาหมอมานะคะเพราะว่าไปฉีดยานะคะบำรุงนะคะฉีดยาแก้เหานะคะคุณแม่จ๋า
แล้วก็
เหาเยอะมากเลยนะคะ
รัดท้ายพยาธิ
แล้วก็ยาถ่ายพยาธิด้วยนะคะคุณแม่จ๋านะคะก็พ่อควานนะคะก็แถมให้คุณแม่จ๋านะคะ2ตะกร้านะคะคุณแม่จ๋านะคะ
ครับช่วยขาที ครับ ลีลาใจดี โอเค
ที่ซีดอบิกกี้ผูกเวลาฝนตกมาก็แฉะมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะที่แวะเมตตานะคะคุณแม่จ๋านะคะเปิดร้านให้กับครอบครัวซีดอบิกกี้ในวันนี้นะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ร่ำร่ำรวยรวยนะคะร่ำรวยแล้วก็ร่ำรวยอีกยิ่งขึ้นไปนะคะขอสาธุบุญด้วยนะคะสาธุสาธุบุญกับคุณแม่จ๋าด้วยนะคะรักๆนะคะคุณแม่จ๋านะคะก็จากใจครอบครัวซีดอบิกกี้นะคะ หลังจากไปฉีดยามาคุณแม่จ๋าเหมือนซึมๆนะคะสงสัยจะเพลีย
ยาบำรุงนี้ง่วง
ยาบำรุงแล้วทำให้ง่วงนอนนะคุณแม่จ๋าได้ฉีดคุณหมออลงกรณ์นะคะคุณแม่จ๋าคุณหมออลงกรณ์นะคะแต่ก่อนแกอยู่ในวังใช่ไหมอยู่ในสวนจิตรลดาเนาะ
โอ้
แกเป็นหม
รักษาช้าง
อรักษาช้างโดยตรงที่สวนจิตรลดานะคะของพระราช ของ
ไทยสุรี ผมไทยสุรี
ของพระสิริบ่ จ้ะ ก็แต่ก่อนพวกแม่ควานหนึ่งเร่แต่ก่อนนะคะ ก็ถ้าช้างเป็นอะไรนะคะ ก็โทรหาแต่คุณหมออลงกรณ์นะคะ ให้เกมาฉีด ให้ท่านมาฉีดยาให้นะคะ ตอนแต่ก่อนไปสมัยที่พวกแม่ควานหนึ่งเร่นะคะแม่จ๋าเพราะว่า ถ้าช้างเป็นอะไรป่วยนะคะ ก็ได้แต่คุณหมออลงกรณ์นี่แหละค่ะมาฉีดยาฉีดอะไรให้นะคะ เพราะว่าคุณหมอแกจะวนเวียนอยู่แต่กับช้างเร่นะคะ แต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เร่ๆอยู่นะคะแกเกษียณแล้วนะคะแก60 ปีนะคะพอไปเจอแกวันนี้นะคะแกสงสัยจะ70แล้วมั้งนะคะ แต่ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือไม่แก่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะเพราะควานอาจจะแก่กว่าคุณหมออีก <laughs> เพราะควานอาจจะแก่กว่าคุณหมออีกนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ก็ไปอยู่ต่างแดนนะคะ คุณแม่จ๋าก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ ก็รักๆนะคะ จากครอบครัวซีดอบิกกี้นะคะ คุณแม่จ๋านะคะ คุณแม่จ๋าดูลูกชายคุณแม่จ๋านะคะ ทานนะคะ ตาก็ จะ หลับแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าเพราะว่าโดนยาบำรุงนะคะ <laughs> วันนี้ยังไงก็ต้องสู้ก่อนนะคะบิกกี้ลูกต้องสู้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ ให้ค่าคะแนนพ่อไป ตัดหญ้ามาให้นะคะพรุ่งนี้นะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ คุณแม่นะคะ รักๆนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ก็ทำคลิปให้คุณแม่ดูวะนะคะ ก็กลัวตอนเย็นมาฝนตกนะคะ ก็กลัวไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็เลยทำคลิปมาให้คุณแม่เลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่คุณแม่แวะเมตตาเปิดร้านให้ในวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋าหลังจากที่บิ๊กกี้ไปฉีดยามานะคะ คุณแม่ก็ได้เข้ามาดูคลิปที่ ไปหาหมอกันนะคะ คุณแม่ก็เมตตาคะแนนเปิดร้านให้นะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ เต้ คุณแม่จ๋าถ้าว่างก็เข้ามาเมตตาคอมเมนต์ได้นะคะ คุณแม่จ๋านะคะครอบครัวซีดอบิกกี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่เสมอนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ถ้าวันไหนที่คุณแม่ว่างนะคะ คุณแม่คิดถึงนะคะ ทีมงานคนบ่เต็มกับเขามาได้ด้วยค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ รักๆนะคะ ซีดอบิกกี้ยังทานไม่หมดนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ วันนี้ทำไมเหมือนทานช้านะคะ เพราะว่าตานะคะ ตาเริ่มจะปิดแล้วนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ไปนะคะ เมื่อเอาช้างมาลงเสร็จนะคะ ก็เอาไปผูกที่กกหลักนะคะ พ่อควานบอกว่าทิ้งตัวลงนอนเลยนะคะ สงสัยเพลีย <laughs> พอแม่ควานเดินไปดูนะคะ ก็เห็นนอนอยู่ก็เลยรอให้พ่อควานไปเอาตอนเย็นทีเดียวเลยนะคะพอไปตอนเย็นก็ลุกขึ้นเล่นแล้วนะคะ ก็เลยพามานะคะ พามา ออนไลน์ผลไม้ต่อนะคะ ตรงที่ผูกตรงนี้ก็แฉะมากเลยนะคะ เดี๋ยวสักวันนะคะแม่ควานก็จะไล่หาค่าคะแนนได้ถมดินแถวนี้บ้างนะคะ เอาทรายมาเทนะคะยังให้มันแฉะ <coughs> เพราะว่าเวลาฝนมามันไหลลงไปหาทางหมดเลยนะคะ มันเป็นทางคอนกรีตนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นทางคอนกรีตนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างหลังของแม่ควานตรงนั้นนะคะ เป็นทางคอนกรีต
มีอะไรเด็กเล็ก เออเฮ้ยลูกมวยไม่ได้เฮ้ย ผู้ทำเรื่องเด้อ
ทำอะไร
นะ ใช้กล้วยที่ช้าง
อ้าวตัวออยวิสเปียกันมา บิกกี้ก็ทานหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานนะคะ โอ้ยกราบขอบพระคุณแม่จ๋าอย่างสูงเลยนะคะแม่จ๋าที่ได้เมตตาเปิดร้านให้กับครอบครัวสีดอบิกกี้ในวันนี้นะคะคุณแม่จ๋านะคะรักๆนะคะคุณแม่จ๋านะคะคุณแม่ไปต่างแดนก็ขอให้คุณแม่นะคะ
ซีสมาตาม ផ្លូវ
ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับครอบครัวนะคะ
អូនោះ អូពី រម បាទ
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรกับชาวช้างนะคะ
ពី រមមក
เดินทางใกล้ๆแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะคะ
គិតឆ្នាំ មក
ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองแม่จ๋าด้วยนะคะ
បាទ
สาธุสาธุสาธุบุญกับคุณแม่จ๋าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวจะยอนุใจมาเอาเวียนุสั้น
กลาง ครับด้วยคุณแม่จ๋าเมื่อกี้ ครับ
กี่ครับขอบคุณแม่จ๋ากันลูกเร็ว
ครับ ครับแม่ ครับ เดี๋ยว
ย่อขาด้วยลูกย่อขาสวยๆจุ๊บ
เดี๋ยวไป เดี๋ยว
ก็ขอลงไลฟ์แล้วนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ จากครอบครัวสีดอบิกกี้นะคะ เป็นห่วงคุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักๆนะคะ บ๊ายบายจ้า